บริษัทเราสุดยอดไหมคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะฟังแล้วตื่นเต้นไหมคะ โอ้โหใครง่วงนอนเนี่ยผิดเลยใช่ไหมคะแต่วิทยากรเองนะคะฟังข้างล่างนี่ขนลุกขนพองเลยสุดยอดมากๆค่ะก่อนอื่นนะคะแนะนำชื่อก่อนค่ะชื่อนี้ค่ะภูสวรรค์แสงปฏินั่นเองค่ะนี่ก็มีคนชวนมานะคะไม่ได้เดินเข้ามาสู่ธุรกิจนี้เองค่ะขอขอบคุณนะคะคนชวนเข้ามาไม่มีเขาไม่มีเรามายืนแบบนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณค่ะไดมอนด์พี่โบปีติสาเมพี่โต้สุภชัยสายตาโค้ชบูไดมอนด์สุดสวยของเราพี่หนูเล็กกัญญารัตน์เกตพิบูลค่ะ โอ้โหนะคะหน้าตาอย่างนี้อยากรู้ใช่ไหมคะว่าใกล้ใช้สินค้ากินสินค้ายังไงค่อยสวยขนาดนี้หรือเปล่าค่ะนะคะสินค้าของเราบวกโอกาสให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นเองนะคะโอเคบริษัทเราเป็นมหาชนได้เพราะอะไรคะเพราะว่าสินค้านั่นเองนะคะวันนี้นะคะคุณหมอของเราเจ้าของของเรานะคะคิดค้นกลยุทธ์สินค้ามาสามกลยุทธ์นะคะกลยุทธ์ที่หนึ่งค่ะความหลากหลายของสินค้านั่นเองนะคะกลยุทธ์ที่สองสินค้านวัตกรรมกลยุทธ์ที่สามค่ะสินค้าคุ้มค่าเงินนั่นเองเรามาดูค่ะกลยุทธ์ที่หนึ่งความหลากหลายของสินค้าเรานะคะสินค้าของเราเนี่ยนี่บอกเลยว่าไม่ใช่มีแค่อาหารเสริมแล้วก็เครื่องสำอางอย่างเดียวนะคะรวมไปถึงค่ะของไซส์ค่ะอุปโภคบริโภคของจำเป็นที่ทุกคนต้องใช้อยู่แล้วค่ะอาบน้ำซักผ้าล้างหน้าแปรงฟันทุกท่านในห้องนี้อาบน้ำกันไหมคะ แปรงฟันกันไหมคะแปรงกันอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่แปรงก็ผิดปกติใช่ไหมคะนั่นแหละนะของคุณหมอของเราเลยเขาบอกว่าความหลากหลายของเราถ้ามีแต่อาหารเสริมหรือว่าเครื่องสำอางอย่างเดียวนะคะนี่คนหนึ่งก็คงไม่ทำเอ้าทำไมพี่ไม่ทำล่ะอาหารหลักทุกวันนี้กินครบห้าหมู่ไหมคะไม่ครบอยู่แล้วใช่ไหมคะอันนี้เราไม่กินอาหารเสริมเราไม่แต่งหน้าทุกคนในห้องนี้อาบน้ำแปรงฟันกันอยู่แล้วนี่ก็คือความหลากหลายของสินค้าเราถ้าประตูค่ะเปิดกว้างมากๆเลยค่ะให้คนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยจริงๆนี่คือความหลากหลายค่ะกลยุทธ์ที่สองนะคะสินค้านวัตกรรมทุกวันนี้โลกเปลี่ยนไปเร็วมากไหมคะ
เยอะมากค่ะ
เร็วมากๆเลยใช่ไหมโควิดยังเปลี่ยนสายพันธุ์เลยใช่ไหมคะ
วันหนึ่งนี่เข้าประมาณสองร้อยกว่าคน ประมาณสองร้อยกว่าคน
เรานะคะถ้าไม่เปลี่ยนตามโลกติดไม่ติดเทรนด์แน่นอนตกสมัยแน่นอนคุณหมอได้จัดกลุ่มนี้เข้ามาค่ะให้สินค้าเราเนี่ยทันยุคค่ะทันสมัยตลอดเวลาไม่ตกเทรนด์ค่ะที่อื่นไม่มีจำหน่ายมีเพียงแค่ successmore เท่านั้นนะคะอย่างเช่นค่ะเอสโอ
ไม่ค่ะคือโซนใครโซนมันคือหนู ไม่ค่ะมันจะอยู่ใต้กระจก ของใครของมัน นั่ง คนเดียวค่ะเข้าคนเดียว
ดีนะคะกินเข้าไปย้อนวัยชราเซลล์นั่นเองที่อื่นไม่มีจำหน่ายไม่ต้องเดินหาให้เหนื่อยเลยค่ะมีขายแค่ successmore เท่านั้นถ้าเรากินดีลูกค้ากินดีกลับมาซ้ำที่ไหนคะ
มันจะมี มีล็อกใครล็อกมันแล้วก็ล็อกกระจก แล้วก็มันก็จะมีทีวีให้ดู
ถูกต้องค่ะแสดงว่าคุณหมอล็อกล็อกลูกค้าให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกลยุทธ์ที่สามนะคะสินค้าคุ้มค่าเงินนั่นเองทุกวันนี้นะคะโอ้โหเงินทองออกจากกระเป๋าดูก่อนไหมคะว่าคุ้มไม่คุ้มดี
ไม่ไม่ค่ะ เพราะว่าจะมีล็อกใครก็จะมีห้องปลอดเชื้อ ค่ะ ค่ะค่ะ ไม่ไม่ค่ะเซตนี้มันนี่มีมีมีหนูคนเดียวค่ะเซตนี้คือจะมีล็อกให้คนละคน
ดูก่อนใช่ไหมคะว่าจะเงินออกจากกระเป๋าหนึ่งดูก่อนว่าคุ้มไม่คุ้มบริษัทเราเปิดมาสิบปีค่ะสินค้าตามท้องตลาดทั่วไปมี
อาทิตย์หนึ่งจะมีแค่รอบเดียวค่ะ
ของเราก็ต้องมีค่ะแต่ของเราต้องมีคำว่าดีกว่าค่ะอร่อยกว่ากินต้องเห็นผลชัดเจนคุ้มค่าเงินที่ทุกท่านจ่ายไปอย่างแน่นอนค่ะ
คือพอหนูได้รับเยอะหนูก็จะใช้ลิมิตแต่ทีนี้พอหนูใกล้แล้ว มันนั่งแท็กซี่ออกมาเลย